ใครที่อยากจะอ้อนคุณเหลือเกิน เปิดใจ ดีใจ ปกปักรักษา งานใหญ่ ตกใจ โอกาสที่เหมาะสม ใครนะที่อยากจะอ้อนคุณเหลือเกินนะคะเขาคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่แอบชอบคุณอยู่นะคะเขาคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้ เขารู้สึกว่าเขาได้เจอคนที่ใช่แล้วนะคะเขารู้สึกมีความสุขเมื่อได้เจอกับคุณ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเป็นงานใหญ่สำหรับเขานะที่เขาจะต้องใส่ความพยายามในความสัมพันธ์ เขาอยากจะดูแลคุณปกป้องคุณ เขากำลังหาโอกาสที่เหมาะสมนะคะที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอาจจะเข้ามาแบบกระทันหันนะคะจนคุณไม่ทันตั้งตัวได้นะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเขาอยากจะให้คุณเปิดใจนะคะลองเปิดใจนะกับเขานะเพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างไม่เหมือนคนอื่นนะคะมีความโดดเด่นเป็นตัวของตัวเองนะคะแล้วก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนะที่มีข้อแตกต่างนะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่คุณอาจจะต้องเปิดใจนะคะหรือในกรณีบางท่านนะคะอาจจะเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วและอาจจะเป็นคนที่มีประเด็นกันก็ได้นะคะเขาอยากจะให้คุณเปิดใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ Devil 10ไม้ The Moon Six of Cups สามไม้ เขาคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่อยู่แดนไกลกับคุณได้ต่างแดนต่างประเทศได้นะเขาเฝ้าส่องเฝ้ามองคุณอยู่ เขาแอบคิดถึงคุณนะคะช่วงเวลาที่นิ่งเงียบกันไปเขาอาจจะมองดวงจันทร์แล้วคิดถึงคุณได้เขาแบกรับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้ค่อนข้างมากนะคะแต่เขาจะใส่ความพยายามในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาไม่สามารถ move on จากคุณได้เขาคิดถึงเรื่องของคุณแบบวนไปวนมานะคะอาจจะมีแรงดึงดูดหรือบางสิ่งบางอย่างมีความผูกพันร่วมกันมานะคะที่เขาไม่สามารถลืมเลือนคุณได้นะคะ Six of Cups นะคุณเติมเต็มความรู้สึกของเขานะทำให้เขารู้สึกอบอุ่นหัวใจนะเหมือนได้เป็นครอบครัวกับคุณนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกปลอดภัยเหมือนอยู่ใกล้คุณแล้วให้ความรู้สึกเหมือนความปลอดภัยที่เขาสัมผัสได้ทางจิตใจของเขาเองนะคะ